ชมทุกท่าน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย ใน map ที่มีชื่อว่า Speed Run สี่ นะครับ <coughs> ซึ่งถ้าผมแบบทำแบบอะไรนะ <coughs> แบบนี้นะครับ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ <coughs> ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาเป็น The Flash กัน โอ้เกิดอะไรวะเนี่ย โอ้อ้าวเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <coughs> ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะเข้าไปตรงเส้นสีเหลืองนี่นะครับ แล้วเราก็จะวิ่งเร็ว และเราก็ไปกันเลย สาม สอง หนึ่ง เสียงเพลงโคตรดุอะ <coughs> เฮ้ย มีท่านั้นด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้มีท่าตกใจด้วยเหรอทุกคน เอ๊ะ เฮ้ย แบบ speedrun จากคลิปที่แล้วที่ผมลงดอไปเนี่ย คนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้ แป๊บเดียวมาถึงด่านกันแล้วนะ แป๊บเดียวมาถึงด่านสองละ ไปกันเลย ว้าว <coughs> นี่มันด่านทะเลทรายนี่ อืม เฮ้ย มันจะยากขึ้นนะครับ แต่ละด่านผมต้องเจอกับอุปสรรคที่มันยากขึ้นแบบยากขึ้น เอ้า ฮะ ผมตายเพราะอะไรอ่ะ เออเมื่อกี้ผมตายเพราะอะไร เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ห้ามโดนกระบองเพชร โอ้โห แม่ง ไปไปไปทุกคนอย่าไปสนเลย ยังไงเราก็หลบครับ เอาเฮ้ย โดนัทนิดนึงยังไม่ได้เลยเหรอ ผมเริ่มไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วทุกคน แต่ยังไงก็ต้องมาเล่นเพื่อคุณผู้ชม ไปกันเลยฮุบเอ้ย เอาเฮ้ย เพิ่งมาถึงด่านสองแต่ตาย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยจุ๊บ ถ้าผมผ่านด่านนี้นี่แบบผมจะแบบดีใจมาก แล้วก็ไปเฮ้ยเกือบโดนกระบองเพชรแล้วทุกคน เกมนี้มันไม่มีชิปบล็อกหรอ น่าจะไม่มีนะ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย โอ้โห เกินหมด เฮ้ย เฮ้ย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  โชคดีมันกดกระโดดสองครั้งได้โอ้ ได้รับเลเวลสองอะไรเนี่ย เรามาถึงด่านใหม่แล้วทุกคน ไปกันเลย เกมนี้มันไม่มี save ด้วยแฮะ แล้วผมก็แบบ ไม่มี checkpoint พูดผิด ไม่มี checkpoint ด้วย นี่แบบ ว่าแต่ทำไมคนนี้เขามีอะไรนะวงกลมด้วยอะทุกคน โคตรดีอะ ถ้าผมทำเฮ้ย จบแล้วเหรอ ว้าว ไปเลย อุ้ย มีคริสตัลด้วย โอ้ my god สวยมาก ด่านนี้เป็นด่านที่สวยมากเลยทุกคนยกเว้นหินนะครับ เหมือนจะเป็นด่านเหมืองอะ เฮ้ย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  โอ้ อือหือตายครับ ตายค่ะที่ โอ้ my god และดูเพื่อน มัน ไป อย่าไปสนเพื่อนเลย go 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 อ้าเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมนี้มันมี shift block ไหมเนี่ย อะไรคือระดับการกระโดด ช่างมันเถอะ มันเป็นข้ามเลเวลแฮะ <coughs> นั้นผมจะเงียเล่นแบบเงียบๆเลยกันนะทุกคน ไอ้เจ้าไอ้จิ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  ผมว่าผมเล่นแบบเงียบๆไม่ได้ ไปเลย เฮ้ยจุ๊บ มา เฮ้ยเจ้าเฮ้ยจุ๊บ ว้าย โอเค ลาก่อน ฉันว่าฉันเริ่มจะชักโมโหแล้วนะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บเอ้ยจุ๊บ go go let's go do this let's go let's go let's go ฮู้เกมนี้มีมี shift block เสียดายจัง ถ้าใครรู้ว่า shift block อยู่ตรงไหนก็บอกด้วยนะครับ คอมเมนต์มาบอก แล้วผมจะมาเล่นอีก จุ๊บ ผมว่าด่านนี้ห้ามโดนคริสตัลแน่เลย yes ในที่ผม ผมก็ได้มาแล้ว อุ้ยภาพโคตรสวยเลย ไปกันเลย มันคือด่านอะไร มันคือ ด่านอะไรอะ งงมากเลยอะ ก็อย่าสนเลย ไปกันเลยฮู้ ด่านอะไรไม่รู้สวยเหมือนกัน แต่ไม่ดูจริงๆเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้
ข้าวไม่ใช่เห็นหาข้าวทุกคน
โอ้ วันนี้ไม่มีรถผ่านหน้าบ้านผม อืม อืมไอ้เจ้าผู้จ่าหัวนี่หัว เจ้าเฮ้ย โอ้ได้แล้วทุกคน โอ้โหแล้วนี่ผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้สวัสดีเจ้าแพนกวินเจ็บ นี่มัน แพนกวินกินคน <coughs> เฮ้ยจะไปดีกว่า ดังนั้นเราห้ามโดนแพนกวิน เฮ้ยจะ โมโหเอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ามันอยู่ตรงนู้นเราก็เฮ้ยจู ไปกันเถอะ ฉันรู้ละอือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิ้วมันไปเอง เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ไกด์นำทาง เหมือนอะไรนะแพนกวินเป็นไกด์นำทางเลยทุกคน เฮ้ยวู้ ฮ่าเฮ้ย เกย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  เฮ้ยไกด์ เออ เออ เออเออ เออ อืม เออ ฮู้กว่าผมจะผ่านมาได้ ตั้งหลายรอบเลย เย่ไปกันเลย โว้และนี่อะไรเนี่ยด่านเดียวกับด่านสีขาวเลยแฮะ แต่มันก็ จะว่าไปก็ภาพโคตรสวย ชิบสี่โกไอ โอ้ โว้ว เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตัวแตกกระดิ่งเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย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 โอเคเนี่ย ผมเริ่มจะทนไม่ไหวกับแบบนี้แล้ว อืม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 ผมจะเล่นออบบี้จนกล้ามขึ้น อืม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  เย้ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ Y ทู สิบสอง Y อ่ะ มันเป็น วาย ทู เค หรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะ ไปกันเลย เฮ้ยโจเฮ้ยก็ไม่โมเกยโซยเฮ้ย มันต้องมีสตินะทุกคน ไม่ใช่ ว้าวไปกันเลย ไปกันเลย ไปกัน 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 ไปกันเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย ทีนี้เราต้องไปอย่างใจเย็นจบ ไปกันเลย เอาจริงๆต้องเอาสติ โอ้ ไป ไป ผมจะไม่หยุด ไป ผมไม่ไหวแล้วเว้ย ไปตรงนี้ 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 ตรงนี้ ไปตรงนี้ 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 แล้วก็อย่าประมาทเกินไปนะ ถ้าเล่นแบบนี้ เราต้องไม่ประมาท
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว
yes แล้วก็ไปยังเลย ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ
อะไร
เฮ้ย
ทำไมพื้นมันดำอย่างนั้นอ่ะแล้วฉันเราถุงเรามันดำอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ yes เอาเป็นว่าผมจะโดดไปแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย มือมันเลื่อนไปเอง เอ้ย สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวทำไมอ๋อ หยอกหยอก ผมไม่ได้จะจบหรอก คลิปหรอกนะ ผมจะ ผมวายนะ ผมว่าจะจบคลิปจริงๆแล้วแหละ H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  อา มือมันเลื่อนไปเอง ถ้างั้นผมก็ต้อง ใช้หมดเอาจริงแล้วแหละ ไป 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 มือผมต้องนิ่ง ห้ามไปเปาะสิ่งใดทั้งนั้นเด็ดขาด เฮ้ย yes มาถึงตรงนี้ได้แล้ว โห จะว่าไปมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย หวังว่าจะไม่หล่นแล้วกัน เฮ้ยมือมันเลื่อนไปเองอีกแล้ว เฮ้ยจ้า ผมจะไม่จบคลิปจนกว่าจะผ่านด่านนี้ให้ได้
ว้ายรถ โอ้ย
อ้า
นี่อากับหลานเป็นอะไรกันเนี่ย
ว้าย
ฮะ นี่อากับหลานเป็นอะไรกัน
ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ผมต้องไปให้ได้ ผมต้อง มันเร็วเกิน เร็วแรงทะลุนรกเกินอ่ะ speed ผมอ่ะ ถ้างั้นมันเร็วกว่าโซนิกกับ The Flash อีก เอาจริงๆแล้วโซนิกกับ The Flash เร็วกว่า แต่เขาก็น่าจะไม่รอด อ้า เอาว่าผม เริ่มโมโหละ ไป
เย็นน้ำดิ
โอ้ย เอาเป็นว่าผมจะค่อยๆไป แล้วนะ
เชื่อปะมันเป็นน้ำแข็งไม่ขวดเลย
โอ้ย เกือบตายแล้ว ผมจะไม่หยุดจน จนกว่าจะสามารถจ้า
จะห้าโมงแล้วพักกินข้าวก่อนเถอะ